เดินเล่นที่ชายหาดบางเสร่กันค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ มีเมฆ ก็เลยไม่มีแดด แล้วก็ลมทะเลพัดมาเบาๆอย่างเงี้ยค่ะ อากาศเย็นสบายจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว ไม่วุ่นวายค่ะ ที่ชายหาดบางเสร่ในช่วงเวลานี้คือเงียบสงบ เห็นไหมคะ ชายหาดฝั่งโน้น ก็มีนักท่องเที่ยวหรือมีผู้คนอยู่ไม่เยอะนะคะ แต่ในช่วงกลางวันหรือช่วงเช้าประมาณอย่างเงี้ย ก็มีคนมาทอดแหหาปลาด้วย เห็นไหมคะไม่รู้เขาทอดแหได้อะไรเนี่ยอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวเดินลงมาชายหาดมาถ่ายรูปสวยๆกัน มารับลมทะเลเย็นๆ เห็นไหมคะ เนี่ยน้ำก็ซัดสาดเข้ามาที่ชายฝั่ง แต่ช่วงฤดูนี้นะคะ หน้าฝนหรือฤดูฝนเนี่ยเป็นฤดูของแมงกะพรุนนะคะเห็นไหมคะ เขาโดนคลื่นซัด ขึ้นมาเกยที่ชายฝั่งอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นคนมาเที่ยวทะเลระวังนะคะบางคนอาจจะแพ้แมงกะพรุน แต่เราไม่รู้ว่าเป็นแมงกะพรุนอะไรนะคะแต่เห็นคนในพื้นที่ในท้องถิ่นเนี่ย บางคนเขามาเก็บแมงกะพรุนนี่ค่ะ เอาไปดองว่าอย่างนั้นนะคะ แต่เมื่อสักครู่มีคนบอกว่าถ้าเขามาเกยฝั่งแบบนี้แล้วเนี่ยเขาจะตาย แต่บางทีเขาก็มีคนไปตักเห็นแมงกะพรุนลอยมาในน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าตักในน้ำทะเลเขาจะยังไม่ตายนะคะแต่ถ้ามาเกยฝั่งนี่คือเขาตายแล้ว เห็นไหมคะ ฝั่งด้านโน้นคนเดินเก็บแมงกะพรุนนะคะ เนี่ยเยอะเลย เห็นไหมคะ เนี่ย ก็เลยบอกว่าถ้าใครมาเที่ยวทะเลในช่วงนี้ก็คือให้ระวังแมงกะพรุนด้วยถ้าลงเล่นน้ำนะคะแต่ถ้านั่งชายฝั่งนั่งชายหาดนั่งเล่นนอนเล่นรับลมทะเลเย็นๆเฉยๆไม่ได้ลงเล่นน้ำก็ไม่เป็นไรค่ะแมงกะพรุนก็ไม่ได้ขึ้นไป บน หาดทรายอย่างนั้นนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะอีกตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ในน้ำเลยเอา คลื่นซัดขึ้นมาค่ะเนี่ยเห็นไหมคะอยู่ด้านหน้าเรานี่ค่ะเห็นแมงกะพรุนนะคะโอ้เดี๋ยวก็จะขึ้นมาเกยตรงนี้ละค่ะเกยฝั่งละ โอ้ดูค่ะ เนี่ยมีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กตัวน้อยมีทุกขนาดมีทุกไซส์นะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นคอนโดมิเนียมสูงๆนี่แหละค่ะเป็นสัญลักษณ์ของชายหาดบางเสร่เลยถ้าใครมาก็จะเห็นคอนโดมิเนียมสูงๆตรงนี้ ถัดมานะคะ ฝั่งนี้เห็นรถเขียวๆก็จะเป็นเมษาสมูทตี้บาร์นะคะถัดกันไปฝั่งโน้นก็จะเป็นซาเล้งคาเฟ่ ตรงนี้แหละค่ะบรรยากาศดีมากๆเลย นะใครจะดื่มเครื่องดื่มเย็นๆหรือเครื่องดื่มร้อนๆมีให้เลือกสรรนะคะใครดื่มน้ำผลไม้ ดื่มสมูทตี้ ไข่โปรตีนอะไรอย่างเงี้ยก็มาที่เมษาสมูทตี้บาร์นะคะ หรือใครอยากดื่มกาแฟเครื่องดื่มเย็นๆก็มาที่ซาเล้งคาเฟ่ค่ะบรรยากาศด้านนี้นะคะ มองไปตรง ริมถนนฝั่งนี้ก็จะเห็นมีเรือคล้ายๆเรือประมงนะคะเป็นประมงพื้นบ้านชาวบ้านเขาก็ออกหาปลาในตอนค่ำ หรือตอนบ่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเรือประมงลำนั้นนะคะที่ลอยคออยู่ด้านหน้าเราเนี่ยไม่รู้เขาเข้ามาหรือเขาเตรียมตัวจะออกไปนะคะ ส่วนด้านนี้ก็มีผู้คนที่เขาเดินเก็บแมงกะพรุนอยู่เห็นไหมคะเขาเอาถุงดำมาใส่ เยอะเลยค่ะตัวใหญ่ๆที่เขาเก็บได้อยู่ฝั่งเนี้ยเมื่อสักครู่ที่เราเดินไปดูนะคะ ฝั่งนี้มองลงไปที่ทะเล บรรยากาศดีค่ะ แต่ตอนนี้เราเดินอยู่ชายหาดก็ไม่ร้อนนะคะเดินไปเรื่อยๆไม่ร้อนเพราะว่าไม่มีแดดนะคะ นักท่องเที่ยวหรือผู้คนบางส่วนก็มานั่งอยู่ที่ซาเล้งคาเฟ่นี่ค่ะ รับลมทะเล เย็นสบายนะคะมีต้นไม้ใหญ่ อยู่บริเวณนี้ นั่งชมวิวทิวทัศน์ชมวิวทะเล พบปะเพื่อนฝูงนั่งคุยกัน นะคะที่ซาเล้งคาเฟ่แล้วก็ที่เมษาสมูทตี้บาร์ นะคะคือบรรยากาศ เรียบง่ายเงียบสงบที่ ชายหาดบางเสร่นะคะถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยว คนที่ชอบความเงียบสงบถ้ามาวันธรรมดาบรรยากาศก็อยู่ประมาณนี้นะคะเราเดินตามชายหาดมาจากฝั่งด้านโน้นนะคะระหว่างทางที่เดินมาก็จะเห็นมี แมงกะพรุนตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่เกยตื้นขึ้นมานะคะ ก็เดินไปด้านนี้ ดูค่ะ ฝั่งด้านนี้น้ำทะเลก็ลงไปเยอะนะคะลงไปไกลมากชายหาดก็กว้าง แต่พอมาบริเวณนี้เห็นอะไรสะดุดตาอยู่ฝั่งนี้ก็เลยเดินมาดู เหมือนปลาปักกระเป้าเลยนะคะ ปลากระเป้าทะเลหรือเปล่าคะหรือใครทราบว่าเป็นปลาอะไรเขียนคอมเมนต์มาค่ะเขาน่าจะเกยตื้นมานานละ น่าจะตายไป สักพักใหญ่ๆละเพราะว่ามีแมงวันมาตอมด้วย น่าจะมีกลิ่นนะคะแต่เขาเคยมา ตรงนี้เป็นหาดทรายนะคะฝั่งโน้นก็เป็นทะเลเป็นน้ำเป็นชายหาดนะคะ ดูค่ะ อุ้ยปลาอะไรเนี่ยเขียนคอมเมนต์มาเลยค่ะใครทราบว่าเป็นปลาอะไรนะคะเขียนคอมเมนต์มาบอกกันทีแต่ดูหน้าเขา แล้วก็มีน้ำแบบนี้เต็มตัวไปหมดเลยนะคะชายหาดบางเสร่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ